สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับใน EP ที่ 290 แล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด 36 รายการนะครับรายการละ200 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมใน EP นี้นะครับสามารถนะครับติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรนี่เลยนะครับ095 9588513ครับ ID Line KN 242535หรือสแกนที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับภาพไม่ชัดภาพเบอร์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่งไปแล้วผิดจากที่ส่งผิดจากที่ปิดไปนะครับไม่ตรงปกหรือสูญหายแตกชำรุดอะไรก็แล้วแต่ผมยินดีรับผิดชอบให้นะครับพี่นะครับส่งฟรีด้วยนะพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับอ๋อก่อนนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับลืมไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1ของวันนี้เลยพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันอยู่ในถุงนะพี่เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้พระอะไรเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ รายการที่1นะครับ ตุ๊กตาวัดพับนะครับเป็นตุ๊กตาวัดพับนะครับพี่นะรายการที่1นะครับพี่นะ นะครับนี่นะครับ นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับรายการที่1นะครับ มาต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ รายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นะครับเยี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่นะ สมเด็จกี่ชั้นเนี่ย7ชั้นหรือ9ชั้นเนี่ยพี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่3นะครับพี่ รายการที่3นะครับอันนี้เป็นพระ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ นี่สวยนอนกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่นะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับนี่นะครับ นี่นะครับวัดไร่ขิงนะครับ นะครับกล่องเดิมๆนะครับพี่นะ สวยๆนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับรายการที่3มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่4นะครับพี่นะ รายการที่4นะพี่นะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นะครับเป็นเนื้อว่านนะ ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่ครับผมไม่รู้ว่า ออกที่ไหนนะครับ นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดใช้ได้ทุกรุ่นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับอันนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับเป็นพระซุ้มกอเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่มีรอยปาดตอกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ มาต่อไปครับชมองค์ถัดมานะครับรายการที่6นะครับ รายการที่6เป็นพระสมเด็จเอ้ยไม่ใช่เป็นพระขุนแผนนะครับฝังพลอยตรงกลางหน้าอกนะครับพี่ พลอยสีชมพูนะครับรายการนี้นะครับดูมีผงตะบงตะไบอะไรสักอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับพี่นะเป็นมวลสารนะครับพี่นะอันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ มาต่อไปครับรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็น หลวงพ่อจงนะผมว่านะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับพี่นะ ครับได้มาน้อยนะพี่นะ ช่วงนี้พระหายากๆนะพี่นะ ตามบ้านนะครับไปซื้อเซียนโห ผมไม่ซื้ออยู่แล้วเซียนนะครับเพราะว่าแพงนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆโอ้200เองนะครับพวกเซียนแพงนะครับ แล้วผมไม่ซื้อด้วยนะครับพวกคันนี้นะครับเขาคัดไปอยู่แล้วนะครับ อย่างผมเป็นพระบ้านนะครับสไตล์บ้านๆนะครับไม่มีการคัดใดๆทั้งสิ้นไม่มีการส่งเซียนใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่นะ ได้มายังไงก็ไปแบบนั้นเลยนะครับพี่นะครับ อันนี้รายการที่8นะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับน่าจะเปื่อยหมดแล้วนะครับพี่นะ นะครับ <laughs> นะครับนี่ดู หนุบหนับมากนะครับพี่นะพระองค์นี้น่าจะผ่านการใช้มาเยอะนะครับโดนน้ำบ้างอะไรบ้างนะมันก็เลย ยุ่ยนะครับพี่นะครับ อันนี้รายการที่8นะครับ มาต่อไปครับรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นสามกษัตริย์นะพี่นะ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะ นะครับ นี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่10นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับพี่นะรายการที่10นะครับ มาตรงถัดมานะครับรายการที่11นะครับเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับพี่นะ นี่สวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ดูชอบดูใช่ปิดได้เลยนะครับพี่นะ นะครับ นี่นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่12นะครับ12ก็ยังอยู่ที่พระสมเด็จนะครับพี่นะ สมเด็จผมได้มาเยอะนะครับ ช่วงนี้สมเด็จเข้าเยอะนะพี่นะ นะครับ พี่ดูเอานะสมเด็จเขาว่าเล่นกันแค่ชอบเนาะ นะครับ แต่ถ้าใครดูได้ดูเป็นนี่จัดเลยนะพี่นะ นะครับดูเป็นศิลปะนะครับพี่นะ นะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่13นะครับเป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะครับพี่นะ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะครับนี่นะครับ ด้านหลังมีรอย3เส้นนะครับพี่ นะครับนี่เป็นพระลีลาเก่าๆเลยนะครับ นะต่อไปครับรายการที่14นะครับพี่ รายการที่14นะครับพี่ เป็น จิ้งจกสองหางนะครับ นี่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับพี่นะ เป็นจิ้งจกนะครับจิ้งจก นะครับรายการที่14นะครับ มาต่อไปครับรายการที่15นะครับ15อันนี้จะเป็นพระลีลานะครับนี่จับกรอบทองเหลืองนะครับพี่นะ นี่นะครับกรอบทองเหลืองแล้วเชื่อมนะครับ เชื่อมด้วยทองแดง นะครับอยู่เนื้อสวยดีนะครับพี่นะ ครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ อันนี้เป็นพระกรุนะครับกรุ ไม่รู้กรุไหนนะพี่นะ แต่เก่ามากนะครับใครรู้ที่ก็จัดไปเลยนะครับพี่นะ แต่เป็นพระเก่านะครับพี่นะ ที่ต้องไปหาที่เอานะครับพี่นะ ครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ เป็นพระเลี่ยมกรอบนะครับเป็นหลวงพ่อโตนะครับ บางกระทิงนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่19นะครับอันนี้เป็นเครื่องรางหรือยังไงเนี่ย นะเอาก็เป็นช้างพี่เป็นช้าง แต่มีผ้าปิดตาตรงกลางเนี่ย เป็นช้างเป็นเนื้อชินนะ นี่นะครับสวยดีนะครับแปลกตาดีนะครับพี่นะ หน้าเป็นเนื้อชินนะ นี่นะครับเป็นผ้าปิดตานะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณหน้าแก่นะครับด้านหลังมีลายนิ้วมือนะครับพี่นะ ครับหน้าแก่ผงสุพรรณนะครับ มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ21นะครับเป็นพระปิดตานะครับไม่องค์เล็กๆนะครับ องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กๆนะครับ น่ารักดีนะครับปิดตาองค์นี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่22นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพระครูดีกาขาวนะครับปี12นะครับวัดช้างให้นะครับนี่อันนี้ทองแบบ ก็ถือว่าทองยังดีอยู่นะทองเต็มๆอยู่เลยนะ ปิดทองเต็มๆอยู่เลยนะครับยังมีกระเทาะนิดหน่อยนะครับพี่นะ ทองหลุดไปบ้างเล็กน้อยนะครับบางองค์แทบไม่เหลือเลยนะครับพี่นะ ปี12นะครับ มาต่อไปครับรายการที่23นะครับ23นะครับอันนี้นะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับ เคลือบยางไว้นะครับ แล้วก็ลงรักนะครับลงรักไว้นะครับ สมเด็จไกเซอร์นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่24นะครับ24เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่นะ ดูเลี่ยมแบบเป็นลายนะครับลายข้างๆเห็นไหม เลี่ยมโบราณนะเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยด้านหลังเขียนว่าวัดทุ่งสาธิตไม่รู้ที่ไหนนะครับ ทุ่งสาธิตอยู่ไหนเนี่ย นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่25นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพุทธอาจารย์โตนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกหลวงปู่หินสร้างหรือเปล่านะครับ อ่ะรายการที่25นะครับมาต่อไปครับ รายการที่26นะครับเป็นพระ กระดูกผีวัดโพนะครับนี่ พระผงกระดูกผีวัดโพนะครับเขาว่ากันว่าแบบนี้นะครับพี่นะ ครับนะ ต่อไปครับรายการที่27นะครับ27นะครับโอ้โหอันนี้ได้4องค์เลยพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง นะครับนี่นะครับ ได้สีเป็นพระแผงนะแล้วไปตัด เอาเองแบ่งกันเอาเองนะครับพี่นะ ครับอ่ะต่อไปครับรายการที่20เท่าไหร่28นะครับ28นะครับอันนี้เป็นพระลีลานะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ ลีลา เคลือบลักไว้นะผมว่านะ มันเริ่มกระเทาะแล้วนะครับ นี่นะครับเนื้อดินนะครับ มาต่อไปครับรายการที่29นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับโอ้โหเหมือน เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดอะไรนะ ปี24อาจารย์นองใช่ไหม แต่อันนี้เป็นเนื้อขาว ใช่ไหม ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับพี่นะ แต่หน้ามันปี24เลยนะ อาจารย์นองวัดไส้ขาว นะครับรายการที่29นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่30นะครับ รายการที่30เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเก่าๆเลยนะครับพี่นะ เป็นพระเก่าๆ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่31นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นพระอะไรเนี่ย แปลกดีนะพี่นะ แต่เนื้อเก่าดีนะเนื้อเก่ามากนะ นี่นะ แต่ผมไม่รู้พระอะไรนะเหมือนวัดพับเลยนะแต่ไม่ใช่วัดพับนะ เพราะว่าเหมือนพนมมือแล้วก็ อะไรสักอย่างนะพี่นะ ครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่32นะครับ32เป็นพระสมเด็จนะครับ ลูกฐานนี้ตั้งเป็นสันเลยนะดูดิ ลูกฐานนี้ตั้งเป็นสันเลยนะ ครับเป็นพระสมเด็จนะครับดูคาบกุนะ คาบกุเต็มเลยเป็นชั้นๆเลย นะครับ นี่นะครับพวกมีเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารนะครับ เห็นไหมเม็ดดำนะครับเม็ดแดงนะครับ องค์นี้มวลสารชัดเจนมากเลย นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่33นะครับ33อันนี้น่าจะเป็น หลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญนะครับ รายการที่33นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะ นี่หลังจานเปียกแบบนี้นะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะพี่นะองค์นี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่34นะครับคุ้มมาก34 35 36นะครับผมได้เหลือแค่นี้นะพี่นะ ครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมให้2องค์นะครับรายการที่34นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดกัลยานะครับพี่นะที่ว่าแตกกุออกมานะครับนี่เห็นรอยไหม นี่ครับพระจะติดมาเป็นปึกๆนะครับเห็นไหม นะครับมันจะติดกันแบบนี้นะครับมันจะติด กันมานะครับพี่นะ จะติดกันมาเป็นปึกๆนะครับพี่นะ ครับแล้วเขาก็แตกกุมาแล้วเขาก็แยกออกนะครับ แยกออกนะครับแล้วเขาก็จำหน่ายนะครับในวัดนะครับ แต่กุที่วัดกัลยานะครับ พี่ลองไปหาข้อมูลเอานะ สมเด็จวัดกัลยาณิมิตรนะครับพี่นะ รายการที่34ได้2องค์นะครับ มาต่อไปครับรายการที่35ก็เหมือนกันนะพี่นะ วัดกัลยานะครับ นี่นะครับวัดกัลยาเหมือนกันนะครับนี่แล้วแต่องค์ไหนติดมากติดน้อยนะครับพี่นะครับ มันจะติดกันติดหลังติดกันแบบนี้นะครับติดกันมาเป็นปึกๆนะพี่นะ บางองค์ก็ซ้อนกันแบบนี้นะครับพี่นะ นี่ครับรายการที่35ได้2องค์นะครับกัลยานะครับ มาต่อไปครับรายการที่36รายการสุดท้ายครับเหมือนกันนะครับ แล้วแต่พี่เลือกเอานะครับจะเอารายการไหนนะครับนี่วัดกัลยานะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมเป็นรอยนะครับเป็นพระพาด ครับติดกันเป็นปึกๆนะครับพี่นะ อันนี้รายการที่36ได้2องค์เหมือนกันนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งหมด36รายการนะครับรายการละ200บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line นะครับ KEN242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ EP ที่290นะครับผมขออนุญาตไปก่อนครับรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วมาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ